แบกไข้ใส่บา เก็บยาทั้งวันพันผ่าน ชมเห็ดสะแกสะทาน ลูกตาลอุ้มน้ำเปลือกแค มองไปทางใด มีสมุนไพรให้แล ชื่นใจ จริงแท้ ท่านไม่เชือนแพ้ ดีแท้หมอยา คนไทยภูมิใจแพทย์แผนไทยพัฒนา ฟื้นฟูยกครูขึ้นมา หมอยาทั่วพื้นดินไทย ยาขอมาวานอุดมการณ์เอามาใส่ใจ ช่วยชีวิตคนมากมาย สมุนไพร ช่วยไทย เอ่ยขอบพระคุณค่ะค่ะ สรุปแล้วท่านว่าสมุนไพรมีกี่ตัวคะ แล้วก็แต่ละตัวสรรพคุณก็ไม่เหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สาธุค่ะ
ทราบว่าคุณหมอทั้งหลายเนี่ย